ให้ท่านได้ให้รายละเอียดเกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ที่มีสมาชิกสหกรณ์บางท่านได้ไปดำเนินการเกี่ยวกับคดีความที่ DSI เมื่อวานนะครับโดยมีข้อคำถามดังนี้ว่าการกระทำของสมาชิกท่านหนึ่งที่ชื่อคุณธรรมนูญ ตรงนี้มีความเกี่ยวข้องกับสหกรณ์เป็นใครอย่างไรบ้างครับ
คุณธรรมนูญนี่ แกก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของสหกรณ์นะครับ คือสหกรณ์เนี่ยมีสมาชิกอยู่เยอะมากหลายหมื่นคนเลยนะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งในสมาชิก ของเรานะฮะ ก็ จะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราก็มีการ ทำแผนฟื้นฟูหรืออะไรต่างๆเนี่ยในเรื่องของการที่จะ ชำระหนี้คืนให้กับทาง สมาชิกหรือเจ้าหนี้นี่นะครับ มันก็จะมีความคิดเห็นซึ่งหลากหลายนะครับซึ่งเป็นธรรมดาของ คนหมู่มากนะฮะ ทางกรรมการชุดปัจจุบันเนี่ย เราก็เป็นผู้ทำแผนนะครับ สำหรับคุณธรรมนูญเนี่ยอย่างที่ทราบก็คือสมาชิกก็มีอิสระมีความคิดเห็นของตัวเองนะฮะ แกก็เป็นคนที่มีความคิดต่างไปจากแนวทางฟื้นฟูที่เราทำแผนอยู่ นะฮะ ส่วนการไปทำกิจกรรมหรือเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ย ปกติก็เป็นเรื่องที่ มีอยู่ มาระยะหนึ่งแล้วนะฮะที่มีการ แสดงความคิดเห็นในเชิง ต่างหรือไม่เห็นด้วยกับทางคณะกรรมการนะครับ ส่วนการที่เขาไป ดำเนินการที่ DSI เมื่อวานเนี่ยนะครับผมเองก็เพิ่งได้ทราบข่าว มาอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เพิ่งเห็นว่าที่จริงเมื่อวานเนี่ยจากข่าวที่ผมเห็นเนี่ย ผมไม่ได้เห็นตัวคุณธรรมนูญเนี่ย ได้ให้สัมภาษณ์หรืออะไรนะฮะอันนี้พูดตามข้อมูลที่ผมเห็นและก็ผมทราบเมื่อวาน แต่ผมได้รับข้อมูลในเรื่องที่มี ท่านไพบูลย์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวตรงนั้นจะมากกว่า ผมไม่เห็นไอ้ทางคุณธรรมนูญได้พูดเรื่องอะไรตรงนี้ด้วย
ครับแล้วตรงนี้คุณธรรมนูญเนี่ยที่แล้วก็มีสมาชิกบางท่านที่ออกไปรวมถึงคุณไพบูลย์หรือว่า ดร.มโนที่ออกไปเมื่อวานเนี่ยที่ออกไปเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสหกรณ์หรือไม่อย่างไรครับ
โอ้ไม่เกี่ยวเลยฮะไม่เกี่ยว คือเอาทีละคนนะฮะ ทางท่านมโนเนี่ย ท่านเองท่านก็เคย ออกรายการทีวีอยู่รายการหนึ่งนะครับก็ให้สัมภาษณ์ในเรื่องเดียวกันนะฮะ แล้วก็รายการนั้นเนี่ยทางรายการทีวีช่องนั้นเนี่ยก็ให้ทางผมโฟนอินเข้าไป นะครับก็ ทางท่านมโนเองเนี่ยก็ได้พูดอะไรหลายๆอย่างซึ่ง ทางกรรมการก็กำลังพิจารณาอยู่ว่า มันสร้างความเสื่อมเสียให้กับทางสหกรณ์และทางกรรมการหรือไม่ นะครับอันนี้เราให้ทางฝ่ายกฎหมายพิจารณาอยู่นะครับ ก็คงจะมีการ ดูว่าเหมาะสมที่จะดำเนินการอย่างไรต่อไปหรือเปล่านะฮะ ส่วนทางท่านไพบูลย์เนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย นะฮะแล้วก็ทราบแต่เพียงว่าท่านก็เป็นผู้ที่มีบทบาทอยู่ในสังคมในระดับหนึ่ง นะครับมีต้นทุนสังคมที่สูงโดยตำแหน่ง ทางการเมืองอะไรของท่านเนี่ยนะฮะ ส่วนความเคลื่อนไหวหรือแนวคิดของท่านเนี่ยก็เป็นอย่างที่ทราบกันนะฮะแล้วก็ ก็สรุปว่าท่านไพบูลย์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสหกรณ์โดยสิ้นเชิงนะครับ ก็จะมีเฉพาะคุณธรรมนูญเนี่ยที่เรียนว่าเขาเป็นสมาชิกนะฮะอันนั้นก็คือความสัมพันธ์อย่างเดียวประการเดียวที่มีกับสหกรณ์นะครับ ความคิดอ่านหรือการกระทำอะไรของเขาเนี่ยเป็นเรื่องอิสระเสรีที่เขาจะทำได้นะครับมันอาจจะละเมิดหรือไม่ถูกใจใครหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ ผู้เสียหายก็คงจะต้องพิจารณาแล้วก็ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ครับ
ในส่วนของพฤติกรรมของคุณธรรมนูญที่เคยทำโดยกรณีอื่นๆในลักษณะเดียวกันเคยเกิดขึ้นในสหกรณ์ที่นี่ไหมครับ
กับสหกรณ์เนี่ย ก็อย่างที่เรียนว่าเขาเองเนี่ยเขาได้แสดงความเห็นในสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยอยู่เป็นปกติประจำ นะฮะในการ คิดอ่านที่อาจจะแตกต่างไปจากการดำเนินการของคณะกรรมการนะฮะมันก็เป็นเชิงตำหนิติเตียนนะฮะ ซึ่งเราก็ ไม่ได้คิดอะไรเพราะเห็นว่ามันก็เป็นความคิดที่ต่างคนก็ต่างคิดได้นะครับ ทางกรรมการก็มีหน้าที่ทำไปตามแผนตาม ความคิดของกรรมการนะครับ ความเห็นของคุณธรรมนูญซึ่งอาจจะแบบผิดแผกออกไปเนี่ย เราก็ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์อะไรเขานะฮะ บางประเด็นที่เราคิดว่ามันมีประโยชน์น่าจะมีประโยชน์เนี่ยเราก็รับไว้ได้นะฮะแล้วก็ส่วนที่เขาเห็นต่างแล้วเราปฏิบัติไม่ได้เราก็ไม่ปฏิบัติแค่นั้น
ในส่วนของการกระทำในกรณีที่เกิดขึ้นของคุณธรรมนูญ ถ้ามองต่อสมาชิกสหกรณ์ส่วนใหญ่แล้ว เกิดประโยชน์หรือไม่ครับ ที่ดำเนินการไปเมื่อวาน
ผมก็ลำบากที่จะสรุปหรือจะบอกได้ว่าสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยคิดยังไงอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าสมาชิกที่เนี่ยมันเยอะมากนะฮะ แล้วก็ไอ้วิกฤตที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ต่างคนก็สูญเสียนะฮะไอ้ความสูญเสียเนี่ยมันก็สะท้อนออกด้วยไอ้ความคิดอ่านต่างๆนานาแล้วก็อาจจะรุนแรงบ้างอาจจะ เป็นไปโดยสงบบ้างนะฮะ ลักษณะ การเคลื่อนไหวหรือการดำเนินการของคุณธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็เชื่อว่ามีสมาชิกจำนวนไม่น้อย ที่ก็มีคำถามอยู่ในใจอยู่เหมือนกันนะฮะเท่าที่ผมสดับตรับฟังได้นะฮะว่า แนวคิดของคุณธรรมนูญเนี่ย มันจะเป็นไปได้หรือนะฮะในหลายๆแนวคิดนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะลงรายละเอียดตรงนี้นะฮะ เพราะว่า ยังเชื่อว่าสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ย ยังเชื่อมั่นอยู่กับแนวทางการฟื้นฟูที่เราทำตามแผนนะฮะอันนี้เนี่ยมันพิสูจน์ได้จาก วันที่เราประชุมเจ้าหนี้เพื่อรับรองแผนฉบับนี้เนี่ย เราได้มติผ่านแผนนี้ด้วยคะแนนถึง 80% นะฮะหมายความว่าสมาชิกส่วนใหญ่ถึง 80% เนี่ยเห็นด้วยตามแผนนี้นะครับซึ่งทาง คุณธรรมนูญก็แน่นอนก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งซึ่ง ไม่เห็นด้วยนะครับก็เป็นไปตามระบบ ประชาธิปไตยนะครับก็ในเมื่อส่วนใหญ่เห็นด้วยก็ต้องทำตามแผนนะฮะ
มีเอกสารปรากฏที่เมื่อวานมีการยื่นต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแล้วก็มีการกล่าวในหนังสือ อยู่ถ้อยคำหนึ่งอยากให้ทางสหกรณ์ได้ให้ข้อมูลนิดนึงว่า อันนี้เป็นคำกล่าวในหนังสือนะครับแม้ว่าจะปรากฏข่าวมีเครือข่ายของพระธรรมชโยใช้ชื่อว่ากองทุนเฉพาะกิจรู้สึกว่าพระธรรมกายได้ทำบันทึกข้อตกลงกับสหกรณ์คลองจันทน์เพื่อที่จะให้สหกรณ์ยุติการดำเนินการเอาผิดทั้งทางแพ่งและอาญากับพระธรรมชโยเพื่อแลกกับการให้สหกรณ์ได้รับเงินสำรองจ่ายเป็นเพียงส่วนหนึ่งซึ่งเป็นความเสียหายเป็นบางส่วนความเสียหายที่เกิดจากการกระทำของบุคคลทั้งสอง ซึ่งตรงนี้บอกว่าเป็นเงินที่ไม่ใช่เงินชำระให้คืนแต่เป็นเงินที่มีเงื่อนไขอาจถูกเรียกคืนได้ด้วย โดยอาศัยเทคนิคทางกฎหมายทั้งที่พระธรรมชโยและวัดพระธรรมกายมีทรัพย์สินอยู่เป็นจำนวนนับหมื่นล้าน ที่สามารถบังคับคดีได้หากมีการดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญาอย่างจริงจังแล้วก็จะทำให้รับเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยและค่าเสียหายชำระคืนประชาชนผู้ฝากเงินเป็นจำนวนมากกว่าตามบันทึกข้อตกลงดังนั้นการทำบันทึกข้อตกลงนี้เป็นเพื่อประโยชน์แก่พระธรรมชโยให้พ้นผิดจากการรับผิดอาญาและแพ่ง ฝ่ายเดียวเท่านั้นไม่ได้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงแก่ประชาชนผู้ฝากเงินและยังเป็นการสมยอมเพื่อนำไปอ้างไม่ต้องรับผิดในคดีฉ้อโกงประชาชนทั้งที่คดีดังกล่าวเป็นคดีอาญาแผ่นดินไม่สามารถยอมความกันได้ตรงนี้ท่านอยากจะชี้แจงประเด็นที่เขากล่าวหามาถึงสหกรณ์ด้วยอย่างไร
ก็รู้สึกจะ ยาวมากนะครับผมก็ยังจับประเด็นอยู่ว่าจะตอบตรงไหนก่อนดี
ประเด็นนี้เลยครับว่าคุณไพบูลย์กล่าวว่า แผนฟื้นฟูเนี่ย ไม่ควรจะเอาเงินแค่ก้อนหนึ่ง ของวัดพระธรรมกาย วัดพระธรรมกายหรือหลวงพ่อมีเงินมากกว่านั้นเป็นหมื่นหมื่นล้าน ทำไมเอาเงินก้อนนี้แล้วก็เหมือนกับสมยอมกัน แล้วสุดท้ายก็ไปถอนคดีแพ่งอาญาตรงนี้ความจริงมันเป็นยังไง
คือ ต้องเรียนว่าคนที่พูดเรื่องนี้ออกมาเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าท่านได้ศึกษาแผนฟื้นฟูที่เรา ทำขึ้นแล้วก็ศาลท่านเห็นชอบด้วยเนี่ย ละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะครับ แผนฟื้นฟูเนี่ย เรามีภาระที่ต้องหาเงินนะระดมเงินหรือระดมทรัพย์สินเนี่ย มาเพื่อชำระหนี้ให้กับ เจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยนะฮะซึ่งประกอบด้วยสมาชิกรายย่อยของเราเองเนี่ยหลายหมื่นรายแล้วก็สหกรณ์อื่นๆอีก70กว่าแห่งด้วยกันเนี่ยเป็นเงินถึง 18,000 กว่าล้านบาทด้วยกัน เพราะนั้นที่มาของ ทุนที่จะเอามาใช้ในการฟื้นฟูครั้งนี้เนี่ยมันก็มาจากหลายแหล่งด้วยกันอันนั้นคือตามแผนนะฮะ หนึ่งในนั้นก็คือ เงินที่เราจะต้องติดตามจากคดีต่างๆที่เราฟ้องคุณสุภชัย และพวกผมก็เรียนว่ามันก็มีเงินจำนวนมหาศาล นะฮะที่เราเห็นว่ามันสูญเสียไปจากสหกรณ์เนื่องจากการจ่ายเช็คออกไปของคุณสุภชัยนะครับ แต่ทีนี้มาถึงประเด็นว่า หนี้สินขนาดนั้นแล้วมารับเงินวัดจำนวนนิดเดียวแต่วัดเนี่ยมี ทรัพย์สินหรือเงินทองอะไรเยอะแยะเนี่ย
ตรงนี้ตกลงเป็นเงินวัดหรือเป็นเงินอะไรยังไงเพราะว่าสังคมบอกว่ามีการคืนจากวัดแต่แท้จริงทางคณะศิษย์บอกไม่ใช่คืนเป็นการเยียวยาช่วยเหลือบรรเทา
ครับ
ความเดือดร้อนตรงนี้ทางสหกรณ์จะให้ข้อแท้จริงกับประชาชนยังไงฮะ
ก็ข้อเท็จจริงก็คือเป็นไปตามสัญญาที่เรามีเงื่อนไขตกลงกันก็คือว่าที่จริงเนี่ยต้องเรียนว่าสหกรณ์เนี่ย เราได้ฟ้องคุณสุภชัย ฟ้องวัดพระธรรมกายแล้วก็ฟ้อง ท่านธรรมชโยอยู่ในคดีหนึ่งนะครับ เป็นคดีแพ่งนะครับ อันนี้ขอเรียนย้ำตรงนี้นะฮะเป็นคดีแพ่ง เราไม่เคยฟ้องอาญา ทางวัดเลยนะครับ ในคดีที่เราฟ้องเนี่ยเราก็ได้มีการติดต่อกับทางวัดมาโดยลำดับเพื่อขอรับชำระเงินคืนนะครับเนื่องจากว่าเราก็มองว่ามันเป็นเงินของสหกรณ์ เงินของสมาชิกสหกรณ์นะฮะที่ฝากสะสมกันมานะฮะตลอดชีวิตเนี่ย ในเมื่อมันออกไปโดยไม่ชอบในความเห็นของเราเนี่ยก็คือทางคุณสุภชัยเนี่ยได้นำออกไปโดยที่ว่า ไม่ถูกต้องนะฮะ เงินของสมาชิกเนี่ยไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ให้คุณสุภชัยใช้จ่ายไปในลักษณะอย่างที่เป็นอยู่ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการติดต่อประสานงานกันมาเนี่ยนะฮะ เราก็ทราบว่าทางศิษย์วัดเนี่ย เห็นว่า เรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นมูลเหตุนะฮะที่จะทำให้ ทางวัดหรือทางท่านเจ้าอาวาสเนี่ยเสื่อมเสียในเรื่องของคดีความอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็ถือว่าเป็น จิตเจตนาที่ดีของศิษย์วัดที่เห็นว่า เพื่อให้ปัญหาเนี่ยมันยุติลงก็เป็นการที่ว่าไประดมทุนกันเองนะฮะจากเงินของศิษย์วัดที่มีจิตศรัทธานะครับ แล้วก็เอามาชำระให้กับ สหกรณ์นะฮะจะเรียกว่ามันเป็นการบริจาคเยียวยาหรือการให้เงินมาเพื่อบรรเทา ความเดือดร้อนของสหกรณ์อะไรก็ได้นะฮะ ก็เป็นเงินซึ่งไม่ใช่เงินวัดไม่ใช่เงินของหลวงพ่อนะครับเป็นเงินของศิษย์วัด
ชัดเจนครับ
ครับ
แล้วกองทุนนี้มีการกล่าวเมื่อวานนี้โดยคุณไพบูลย์ด้วยว่าไม่ได้เกิดประโยชน์แก่สหกรณ์อย่างแท้จริง ตรงนี้อยากจะให้ท่านได้พูดไปถึงคณะศิษย์ที่ได้ร่วมกันตั้งกองทุนเยียวยาขึ้นมาว่าตกลงแล้วกองทุนนี้ เกิดประโยชน์จริงหรือไม่อย่างไรครับ
อันนี้เนี่ยนะคือถ้าพูดไปเนี่ยนะ ต้องบอกว่าข้อเท็จจริงเนี่ยนะฮะ วันนี้เนี่ย ตั้งแต่เราเริ่มต้นฟื้นฟูมาเนี่ยนะฮะ แล้วเราก็ฟ้องคดีคุณสุภชัยและพวกเนี่ยเยอะแยะมากมายในคดีต่างๆเนี่ยนะฮะ เราไม่เคยได้เงินเลยสักบาทหนึ่งจากคดีเหล่านั้นนะครับอาจจะเป็นเพราะคดียังไม่จบสิ้นนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าศาลตัดสินแล้วแต่ว่าการบังคับคดี ก็ไม่ได้เงินเข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยแต่เงินที่เรามีอยู่ขณะนี้เนี่ย เกือบประมาณพันล้านเนี่ยนะฮะอาจจะแบบว่า จำนวนแรกเนี่ย684ล้านเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเงินที่ สหกรณ์มีอยู่แล้วก็จะเอามาใช้ในการที่จะจ่ายชำระหนี้ครั้งแรกให้กับสมาชิกในเดือนมิถุนายนนี้นะฮะเพราะนั้นถ้าจะบอกว่าเงินของวัดหรือเงินของกองทุนเนี่ยไม่เกิดประโยชน์กับสมาชิกเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่จริง นะครับเพราะว่าการที่เราจ่ายเงิน ชำระหนี้คืนให้กับเจ้าหนี้ได้ครั้งแรกในเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเงินที่ได้มาจากวัดทั้งสิ้นนะฮะอันนี้เนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงซึ่งแสดงได้จากบัญชีรายรับหรือหลักฐานทางการเงินต่างๆมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงเป็นข้อมูลจริงนะครับ
ครับท้ายที่สุดนี้ท่านอยากจะฝากอะไรไปถึงบุคคลภายนอก ที่ไปร่วมกับสมาชิกที่เมื่อกี้ท่านได้กล่าวถึงแต่สมาชิกก็ยกท่านไว้นะครับเพราะท่านก็มีสิทธิ์เสียงแต่เป็นบุคคลภายนอกที่เข้ามาทำให้เกิดสถานการณ์แล้วตอนนี้ก็เริ่มเกิดความไม่เข้าใจกันระหว่างกลุ่มบุคคลเนี่ยท่านอยากจะฝากอะไรไปถึงเรื่องไหน
ครับ ครับ ก็ความรู้สึกแรกเนี่ยผมก็รู้สึก ผิดหวังนะฮะในตัวบุคคล ที่ไปร่วมที่เป็นบุคคลภายนอกซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกของสหกรณ์ด้วยเนี่ยนะฮะ เพราะผมสังเกตจาก ข้อมูลที่ให้กับนักข่าวเนี่ย มันเป็นข้อมูลซึ่ง เราสามารถที่จะ อธิบายได้ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะฮะ และข้อมูลที่พูดออกมาทั้งหมดเนี่ย เรายืนยันได้ว่าอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ได้มาจากคุณธรรมนูญทั้งสิ้น นะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณธรรมนูญได้พูดในลักษณะเดียวกันเนี่ยมันนานหลายครั้งนะฮะดังนั้นข้อมูลที่บุคคลภายนอกพูดเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นข้อมูลเดิม เหมือนกับก๊อปปี้ของคุณธรรมนูญมานะครับ
ท่านอยากจะฝากอะไรไปถึงคณะศิษย์ที่ตั้งกองทุนเยียวยาที่รับฟังท่านอยู่ตอนนี้บ้างครับ
ครับก็ ที่จริงเนี่ยทางคณะกรรมการและก็สมาชิกของสหกรณ์เนี่ยนะฮะ ที่เราเดือดร้อนอยู่เนี่ย เราก็เห็นว่า เราได้รับความ กรุณาจากทางกองทุนศิษย์วัดนะฮะ ที่ได้ช่วยกัน บริจาคเงินจำนวนนี้นะฮะให้กับทางสหกรณ์เอามาเยียวยาความเดือดร้อนนะฮะทั้งที่ว่าที่จริงเนี่ยมันเป็นเงินจำนวนไม่น้อย นะแล้วก็ มันที่จริงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ ถ้าพูดกันตรงๆคือมันไม่ใช่ภาระของศิษย์ด้วยซ้ำที่ว่าเขาจะต้องมาเสียเงิน จำนวนมากมายอะไรขนาดนี้ มันก็เป็นเรื่องที่เกิดจากจิตศรัทธานะฮะซึ่งอันนี้เราก็ ต่างคนเนี่ยต่างมีความศรัทธาหรืออะไรอาจจะแตกต่างกันไปก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ก็ถือว่าทางสหกรณ์เนี่ยต้องขอขอบคุณทางศิษย์วัด เป็นอย่างมากที่ว่า ได้พิจารณาตรงนี้ให้เนี่ยโดย ไม่ได้ อิดเอื้อนหรือมีเงื่อนไขอะไรมากมากเกินเลยกว่าที่ควรนะฮะอาจจะมีเงื่อนไขอยู่บ้างหลายๆประการแต่เราก็พิจารณาเห็นว่าเงื่อนไขเหล่านั้นเนี่ย มันก็เป็นไปโดยที่ โดยชอบนะครับการตกลงกันในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันก็คงจะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้นะครับ
ครับท่านมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อย่างเพียงแค่นี้ก่อน
แต่ขอคำถามหนึ่งครับการที่คุณธรรมนูญให้สัมภาษณ์ทางเนชั่นนะครับว่า เงิน600กว่าล้านเนี่ย เป็นเงินที่ลูกศิษย์วัดเนี่ยคิด ค่าดอกเบี้ย 6% นะครับอันนี้เป็นความจริงยังไงบ้างครับ
ผมไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะดอกเบี้ย 6% มันคืออะไรยังไงนะ
เขาบอกว่าไม่ได้เอามาเยียวยาให้เฉยๆแต่เป็นการคิดดอกเบี้ย
อ๋อ เข้าใจแล้วฮะ คือที่ผ่านมาเนี่ยทางสหกรณ์เนี่ยเราได้ มีโครงการอันหนึ่งคือโครงการเยียวยา ให้กับสมาชิกซึ่งเดือดร้อนนะฮะซึ่ง ไม่มีเงินที่จะใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เราก็จัดขึ้นมา2โครงการคือโครงการสินเชื่อเพื่อการบริโภคนะฮะการสินเชื่อเพื่อการเยียวยา หมายถึงเยียวยาสมาชิกซึ่งอาจจะขาดแคลนเงินในการรักษาพยาบาลแล้วก็มีหลักฐานการรักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลมาแสดง หรือการศึกษาบุตรนะฮะค่าเทอมบุตรอะไรพวกนี้ เราก็จะจัดเงินกู้ให้ไม่เกินรายละ 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาทอันนี้เนี่ยเราคิดดอกเบี้ย 6% นะฮะ 6% นะครับ อันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเราไม่ได้ใช้เงินของวัด นะครับไม่ได้ใช้เงินของวัด684
เงินของกองทุน
ล้านนั้นเลยเงินของวัด684ล้านเนี่ยยังอยู่ในบัญชีสหกรณ์นิ่งๆนะครับแล้วก็หมายถึงบัญชีของธนาคารเราฝากธนาคารไว้นิ่งๆนะครับเพื่อที่จะเตรียมจ่าย คืน ชำระหนี้คืนให้กับสมาชิกในเดือนมิถุนายนนะครับเงินที่เราจ่ายไปสำหรับเป็นเงินกู้ ดอกเบี้ย 6% นั้นเนี่ยเป็นเงินที่เกิดจากที่เราจัดเก็บหนี้ของลูกหนี้เงินกู้ของสหกรณ์เองเนี่ย เราก็มีเดือนเดือนนึงเนี่ยเราก็ได้10 กว่าล้าน10 กว่าล้านนะฮะทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยนะฮะเราก็เอาเงินจำนวนนี้ มาให้ผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยกู้ต่อรายละไม่เกิน 50,000 ดอกเบี้ย 6% แค่นั้นเองนะครับ
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่เงินวัดไม่ใช่ครับ
ครับผมแล้วที่บอกว่ามีประเด็นหนึ่งเนี่ยไหนๆพูดตรงนี้แล้วต่อเนื่องนิดนึงครับบอกว่าสหกรณ์ได้รับเงินตรงนี้เป็นเงินอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับที่บอกเป็นเงินสำรองเป็นเงินสำรองจ่าย คือพูดง่ายๆว่าสหกรณ์อาจจะถูกเรียกคืนได้ด้วย ตรงนี้เงินที่คณะศิษย์ตั้งเป็นกองทุนเยียวยาเนี่ย
ครับ
เป็นเงินสำรองจ่าย ไม่ใช่เงินที่ชำระคืนให้แต่เป็นเงินที่มีเงื่อนไขที่สหกรณ์อาจถูกเรียกคืนได้ด้วย ตรงนี้ ข้อเท็จจริงเป็นไง
คือคำว่าเงินสำรองจ่ายเนี่ย ผมก็ไม่คุ้นนะฮะแต่จะพูดถึง เงื่อนไขในสัญญาเนี่ยมันก็มีเรื่องนี้อยู่ นะเป็นเงื่อนไขที่ว่าคือเนื่องจากว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเงิน ของหลวงพ่อหรือของวัดที่มาชำระคืนให้กับสหกรณ์ นะมันเป็นเงินของกองทุน ซึ่ง รวมตัวกันบริจาคให้นะฮะมันก็มีเงื่อนไขว่าในภายภาคหน้าเนี่ย ถ้าเกิดมันมีการพิสูจน์โดยทางกฎหมายนะฮะถึงที่สิ้นสุดแล้วเนี่ยปรากฏว่า หนึ่งเนี่ยเงินที่คุณสุประชัยจ่ายออกไปเนี่ยมันไม่ใช่เงินของสหกรณ์ไอ้684 ล้านเนี่ยนะฮะ คุณสุประชัยเอาเงินมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะไม่ใช่เงินของสหกรณ์เนี่ยถ้าพิสูจน์ได้อย่างนั้นแล้วเนี่ย ในเงื่อนไขของสัญญาคือว่าเราก็จำเป็นจะต้องคืนให้กับ ทางกองทุนนะฮะเนื่องจากว่า สหกรณ์ไม่ ได้เสียหายเงินก้อนนั้นไปอันนี้เป็นสมมติฐานที่ว่ามันอาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะฮะ
ชัดเจนครับและที่เขากล่าวหาว่าตกลงเป็นการรับเงินเพื่อแลกกับการ ไม่เอาผิดกับหลวงพ่อทั้งทางแพ่งและอาญาตรงนี้ก็คือชัดเจนว่าไม่จริงนะ
ยังไงนะฮะ
ที่กล่าวว่าเป็นการทำข้อตกลงขึ้นเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่พระธรรมชโยให้พ้นผิดจากการรับผิดทางอาญาและทางแพ่ง
เราคงไม่สามารถทำอะไรได้อย่างนั้นนะฮะคือในเรื่องการทำผิดหรือทำถูกเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้ว่าใครทำผิดหรือทำถูกเพราะว่าศาลเท่านั้นที่ท่านจะ ให้ดุลพินิจหรือวินิจฉัยได้ว่าใครผิดใครถูกสิ่งที่เราทำเนี่ย ผมเรียนตรงๆเลยว่าเพื่อประโยชน์ของสหกรณ์สมาชิกของสหกรณ์ที่จะได้รับเงินคืนมาแค่นั้นเองเราไม่ได้ทำไปเพื่อใครนะครับ
ขออนุญาตเรียนถามเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
จากข่าวที่คุณธรรมนูญพยายามสื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าการที่เขาออกไปเนี่ยค่ะเป็นความคิดแล้วก็คือเป็นการกระทำของสมาชิกสหกรณ์ซึ่ง 50,000 คน แล้วก็บุคคลภายนอกที่เมื่อวานมาพูดก็จะพูดเหมือนกับว่าตัวเองออกมาเพื่อสมาชิกสหกรณ์ทั้ง 50,000 คนที่เดือดร้อนเป็นแนวทางที่คิดเหมือนเขาที่เขาเป็นตัวแทนออกมาพูดเนี้ยค่ะแล้วก็การที่ทำคุณธรรมนูญออกไปฟ้องกระทั่งเกิดเป็นฟ้องเป็นคดีอาญาซึ่งปกติที่เมื่อสักครู่บอกว่าสหกรณ์ไม่เคยฟ้องอาญาฟ้องเฉพาะแพ่ง
ครับ
แต่ว่าคุณธรรมนูญออกมาเพียงคนคนเดียวแต่เขาทำตัวเหมือนกับเขาเป็นตัวแทนของสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมดมาฟ้องอาญาในฐานสมคบฟอกเงิน
อืม
สมคบรับของโจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแสดงว่าการที่คุณธรรมนูญบอกว่าตัวเองเป็นตัวแทนของสมาชิกทั้งหมดแล้วมากระทำการแบบนั้นนั่นก็เป็นไม่เป็นความจริงใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าฟังแล้วอย่างเงี้ยก็คือเป็นความคิดของเขาคนเดียวแล้วเขาก็เอาข้อมูลผิดๆในความคิดของเขาไปให้กับบุคคลภายนอกออกไปสื่อสารออกไปอย่างนั้นว่าเป็นความคิดแล้วก็เป็นการกระทำของสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมด
อืม
50,000 คน ค่ะ
คือจะพูดยังไงก็ได้นะ คือมันก็เหมือนกับ แหมถ้าผมพูดอย่างนี้ไม่ทราบว่ามันจะถูกต้องหรือเปล่า เวลาเราฟังข่าวเนี่ย แล้วก็ผู้สื่อข่าวไปถามนายกหรือถามใครอะไรเนี่ยนะ มักจะอ้างว่าเสียงประชาชนประชาชนเขาอยากอย่างงู้นประชาชนเขาอยากอย่างนี้ผมก็อยากจะถามกลับเหมือนกันว่าประชาชนนี่คือผมเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะฮะ จะไปพูดยังไงก็ได้ว่าเป็นตัวแทนของใครนะครับแต่ว่าสมาชิกด้วยกันเนี่ยจะรู้นะครับว่าใครเป็นใคร นะฮะใครคือคนที่มีความเห็น ในทำนองเดียวกันกับคุณธรรมนูญก็ยอมรับว่ามีอยู่จริงนะครับส่วนจำนวนจะมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยคือถ้าพูดไปเนี่ยมันก็จะเหมือนกับไปดูถูกหรือหมิ่นประมาทเขาแต่ก็ต้องสังเกตดูจากว่า คนที่ไปร่วมเนี่ยคือใครนะมากน้อยแค่ไหนนะครับและคนที่ ที่เป็นสมาชิกอยู่อย่างที่มาวันนี้นะฮะ ท่านก็คงเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้มีความคิดคล้อยตามไปในลักษณะอย่างนั้นนะฮะส่วนคนภายนอกเนี่ยเราก็อย่างที่ผมเรียนว่าผมก็เสียใจที่ว่า น่าจะฟังความหรือน่าจะทำความเข้าใจหรือศึกษาเรื่องนี้ ให้ลึกซึ้งอีกสักนิดนึงนะครับผมเองก็อยากจะหาโอกาสที่จะไปพูดคุยทำความเข้าใจ กับทางท่านด้วยนะฮะเพื่อให้ได้รับข้อมูลอีกด้านหนึ่งอย่างรอบด้าน
โอเคเนาะ
กับการที่คุณธรรมนูญให้ข่าวว่า ไม่เห็นด้วยกับการทำงานของคณะกรรม
ฟื้นฟูใช่ไหมครับ มีแผนฟื้นฟูที่ชัดเจน แล้วก็
ครับ
กำลังหาแหล่งเงินทุนอย่างนี้ ผมใช้คำถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ จากสถาบันการเงินถูกไหมครับ แต่ว่าการที่คุณธรรมนูญออกมาให้ข่าวเสียกับสหกรณ์หรือแม้แต่คณะกรรมการที่ทำงานอยู่ตอนนี้ มันจะส่งผลกระทบยังไงต่อภาพรวมของสหกรณ์
ผมว่ามันจะสร้างความรู้สึกหรือทำให้สังคมเนี่ยมองสหกรณ์เนี่ยด้วยความรู้สึก ไม่ดีนะไม่ดีว่า เหมือนกับว่า มีคนมาบอกว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้อง มันคงไปไม่รอดหรอกถ้าทำตามแผนอย่างเนี้ยนะฮะ มันไม่เกิดผลดีกับการฟื้นฟูเลยนะฮะเพราะว่าการฟื้นฟูครั้งนี้เนี่ย ท่านอย่าลืมว่า สมาชิกถึง 80% เจ้าหนี้ถึง 80% หมายถึงสหกรณ์อื่นๆที่เขาฝากเงินอยู่กับคลองจั่นเนี่ย 9,000 กว่าล้าน เขาลงคะแนนด้วยมติ 80% ว่า แนวทางทำงานตามแผนฟื้นฟูเนี่ยถูกต้องนะฮะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับ ทางรัฐบาลเองก็ให้คำรับประกันยืนยันว่า ถ้าเผื่อว่าเจ้าหนี้เห็นชอบด้วย แผนอันนี้แล้ว แล้วก็ศาลก็มีคำสั่งเห็นชอบตามแผนแล้วเนี่ย ทางรัฐบาลก็จะหาแหล่งเงินทุนมาสนับสนุนตรงนี้นะครับ แม้กระทั่งศาล ท่านเองเนี่ยท่านวินิจฉัยมีคำสั่งเห็นชอบด้วยแผนเนี่ยเนื่องจากท่านมั่นใจว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะไม่ทอดทิ้งสหกรณ์นะฮะเพราะนั้นเนี่ยแผนอันนี้เนี่ยมันเป็นที่ยอมรับกันโดยหลายๆฝ่ายนะครับ ถ้าจะมีสมาชิกบางส่วนซึ่ง คิดต่างอันนี้ก็ไม่แปลกฮะก็คิดได้นะครับ ความคิดหรือวิธีของเขาเนี่ย มันก็อาจจะไม่ตรงกันกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ นะฮะแต่มันก็ใครจะพิสูจน์ได้ล่ะว่าความคิดของเขาเนี่ยมันจะดีกว่าหรือสำเร็จมากกว่าตามแผนนี้
โอเคขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ได้ประโยชน์เลยฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไป
ค่ะ